สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้นะคะวันว่างก็ได้มา ทำตอนวิทยุออนไลน์ตอน2แล้วนะคะตอน2นี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของการทำ วิทยุออนไลน์จัดการเบื้องหลังวิทยุออนไลน์นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณผู้ฟังวันนี้นะครับวันว่างหลังจากที่เคลียร์ งานมาหลายวันแล้วนะครับก็ มาทำวิทยุออนไลน์ตอน2นะครับก็คือ หลังจากทำตอน1ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับตอน2นี้ก็คือจะเน้นในเรื่องของการ ทำเบื้องหลังเว็บไซต์นะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับวิทยุออนไลน์ที่เราสมัครไว้นะครับ คลิกขึ้นมาก็เข้าไปที่ www.listentomyradio.com นะครับอันนี้คือเว็บไซต์ที่เราสมัครไว้นะครับไปจัดการเบื้องหลัง นะครับก็มาเข้าล็อกอิน เข้าล็อกอินนะครับ ความเร็ว ขึ้นอยู่กับเน็ตของท่านนะครับจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับเน็ตนะครับตอนนี้สถานะ on สถานะยัง off อยู่นะครับเราก็เปิด on turn on นะครับ คลิก turn on นะครับเรามากด turn on ตรงข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ กด refresh นะครับ หรือกด F5 ก็ได้ครับแล้วแต่นะครับ สถานะออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็มาที่ Stream Detail นะครับ Stream Detail ของเรานะครับก็คืออันนี้คือข้อมูลเว็บไซต์ข้อมูลพอร์ตวิทยุของเราที่เรานำไปตั้งค่าใน SAM นะครับเพื่อที่จะออกอากาศหน้าเว็บไซต์เดี๋ยวมาดูหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ หน้าเว็บไซต์ก็คือตัวนี้นะครับ คลิกไปที่เว็บไซต์ ส้มตำเรดิโอปาร์ตี้แซบทั้งคลื่นนะครับ อันนี้ก็คือเพลงก็ยังเปิดอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้เครื่องเล่นของเรานะครับ ลองฟังเสียงนิดนึงนะครับลองเปิดลำโพงนิดนึง
ไป
อันนี้คือลำโพงนะครับแบบกำลังเปิดเพลงของเท่อุเทนพรหมินทร์อยู่นะครับ อันนี้คือปกติของเรานะครับ ทีนี้ เราก็สามารถเปลี่ยนเราไม่ชอบตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็มา Change Player ก็คือเปลี่ยนเครื่องเล่นนั่นเองนะครับ ลองมาดูเอาตรงนี้นะครับ Flash Only วงเล็บ MP3 หรือ AAC นะครับ คือนามสกุลของเสียงนะครับ กดอัปเดต กดอัปเดตแล้วก็มาที่ เว็บไซต์ กด F5 ครับ ครับ ก็เป็น ที่นี่ก็เป็นแบบเหมือนเดิมนะครับ เครื่องเล่นก็เป็นเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าเขาจะไม่โชว์ผู้ฟังนะครับ ว่ามีผู้ฟังกี่คน นะครับ เราลองเปลี่ยนกลับดูนะฮะ เปลี่ยนมาเป็นอันเดิมดีกว่านะครับ กด F5 นะครับ Refresh กด F5 Refresh เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้วิทยุก็เล่นเพลงปกตินะครับ ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนภาพพวกนี้ได้เราไม่ชอบอะไรเงี้ยครับ เราสามารถเปลี่ยนภาพได้ก็มาคลิกตรงนี้ครับ คลิกตรง Add Logo นี่ครับ Add Logo เขาบอกว่า โลโก้ที่คุณต้องใส่700ถึงคูณ180นะครับ เพราะว่าไฟล์จะไม่แตกเนาะ ก็คือเราก็มาเลือกไฟล์ เราจะเอาโลโก้ไหนดี เอาโลโก้นี้ไหม ลองเอาน้องหมีนี่ฮะ กด โอเค กดอัปโหลดนะครับ ถ้าไฟล์ใหญ่เกินไป อัปโหลด Success ครับ สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็มากด Refresh ดูนะครับ กด F5 Refresh ดู เห็นไหมครับ ภาพจะเปลี่ยนไปละ ทีนี้ มันอยู่ที่ว่า ภาพของเรานะครับ ก็คือมันไม่ได้สัดส่วนนั่นเองนะครับ ก็คือภาพมันจะ เบี้ยวไปเบี้ยวมา เราต้องทำให้เหมือนเขานะครับ ก็คือเอา 700 คูณ 180 นะครับ มันจะได้ภาพพอดีกับกรอบที่เขาตั้งให้มานะครับ ครับทีนี้เรามาจัดการเบื้องหลังก็คือ แชทมันเต็มแล้วใช่ไหมฮะ เราก็จะมาเคลียร์ตรงนี้ครับ แชท เคลียร์ remove นะครับ อันนี้คือแชทแล้วก็ delete ทั้งหมดเลยนะครับ delete ออกทั้งหมดเลย delete เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตรงหน้าเว็บไซต์ของเราว่ามัน delete ไปหรือยังนะครับ เห็นไหมครับ delete ไปหมดแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาขั้นตอนที่ เราจะเอา โค้ด วิทยุไปแปะในเว็บไซต์ของเรานะครับ นี่เราจะเอาตัวเครื่องเล่นนี้ยังไง ถ้าจะไปทางเว็บไซต์ก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเยอะมาก เอ๊ะเราทำไง เราก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาตรงนี้เลยนะครับ มาดู อันนี้เป็นใช้ Google Chrome นะครับ ก็คือดูรหัสต้นฉบับ นะฮะก็คลิกขวา คลิกขวาปุ๊บแล้วก็คลิกตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะมี source code มาแบบนี้นะครับ เราก็มาหา เราก็มาเลื่อนหาว่า เอ๊ะ มันอยู่บรรทัดไหนดีนะนะครับ ก็คือเลื่อนหาคำว่า iframe นะครับ น่าจะตรงนี้นะครับ เพราะว่า โค้ดของเราเราก็ก๊อปตรงนี้เลย ก๊อปตรงนี้นะครับ มาใส่ อันนี้คือโค้ดวิทยุนะครับ ถ้าโค้ดคนไหนอ่านโค้ดเก่งนะครับ ก็จะหาได้เจอได้เร็วนะครับ อย่างใหม่ๆผมก็อ่านโค้ดยังไม่ค่อยเก่ง ก็หาตั้งนานเป็นชั่วโมงนะกว่าจะเจอนะครับ แล้วก็มาเช็คที่เว็บนี้ครับ www the chat room the room chat นะครับ testcode.com นะครับ อันนี้คือ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เราก็ก๊อปมาวางนะครับว่า เอที่โค้ดวิทยุใช่วิทยุหรือเปล่า เราก็วางนะครับ วางเสร็จเรียบร้อยแล้วกด test code นะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นบล็อกของแชทนะครับ แล้วก็ไปเอาใหม่ครับคุณผู้ฟัง ลองหาใหม่ดูเนาะ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ iframe ส่วนมากจะ iframe กับ object นะครับ คุณผู้ฟัง เพราะว่าสคริปต์ที่เขาเขียนเว็บส่วนมากจะเป็น iframe และ object เนาะที่ทำแบบเป็นฝัง ประมาณว่าฝังโค้ดวิดีโอ โค้ดวิทยุอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ไม่ใช่อีกนะครับ แล้วก็มาหาใหม่นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ครับคุณผู้ฟัง iframe frame border นี่นะครับ แล้วก็ ก๊อปนี้เลย ก๊อปทั้งหมดเลยครับ เอาให้สุดนะครับ ก๊อปทั้งหมดเลย อันนี้คือโค้ดวิทยุนะครับ แล้วก็มา test โค้ดดู อันนี้ลบอันเก่าออกก่อน ก็กดคลิกวางนะฮะ ดูนะครับว่าใช่หรือเปล่า ใช่จริงๆด้วยคุณผู้ฟัง อันนี้คือโค้ดวิทยุ ใช่ครับ อันนี้คือโค้ดวิทยุของเราใช่จริงๆด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ Copy ตรงนี้นะฮะ Copy ไปเก็บไว้ใน ไปเพจไว้ใน คัดลอกเนาะ ไปเก็บไว้ในสมุด หรืออะไรก็ได้ฮะ ใน Word ของเรานะฮะ หรือไว้ใน Notepad ก็ได้ครับ เพื่อที่จะหาง่ายๆเนาะ ทีนี้ผมก็จะมาเก็บไว้ใน Notepad อันนี้คือโค้ดวิทยุของเรานะครับ สามารถนำไปแปะ ในตามเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะครับ วิธีก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็เขียนนิดนึงว่า โค้ดของคลื่นอะไรนะ FM 94.50 นะครับ ส้มตำเรดิโอปาร์ตี้ ส้มตำ เรดิโอ ปาร์ตี้นะครับ แต่ว่าเวลาเราเอาไปแปะนะครับ ไปแปะตามเว็บไซต์ต่างๆ ไปฝังไว้ในเว็บไซต์เรา เราไม่ต้องเอาตรงนี้นะ เอาเฉพาะตรงนี้ครับ iframe มาถึงตรง iframe ข้างล่าง iframe ข้างบนนี้มาถึงตรงนี้นะครับ นะครับ เอาเฉพาะส่วนนี้พอนะครับ เพราะว่าถ้าเอาตรงนี้ไปเดี๋ยวมันก็จะเกะกะเปล่าๆเนาะ ครับ ลองดูนะครับคุณผู้ฟัง ทีนี้ ลองไปแปะดูนะครับว่า พอดีผมมีโค้ดมีเว็บไซต์ส่วนตัวอยู่นะครับ ตอนนี้ผมมีเว็บไซต์ส่วนตัวแล้วเข้าไปจัดการ ถ้าคุณผู้ฟังมีบล็อกหรือว่ามีเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ ก็สามารถเอาวิทยุออนไลน์นี้ไปฝัง เอาโค้ดนี้ไปฝังไว้ได้เลยนะครับ อันนี้คือลบตัวเก่าออกก่อนนะครับ มาที่แก้ไขนะครับ วิธีฝังก็ง่ายๆครับ ก็คือลบนี้ออก ลบอันนี้ออกก่อนนะครับ กดตรงนี้ครับ HTML นะครับ edit source นี่ครับ HTML กดตรงนี้เลย ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ หา ตรง หาบริเวณที่เราจะเอาโค้ดมาแปะนะครับ ที่เมื่อกี้เราก๊อปมาเนี่ยแล้วก็วางเลยครับ วาง มาแล้วครับ iframe มาแล้วครับ กดอัปเดตนะครับ กดอัปเดตแล้วกดบันทึกนะครับ กดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กด refresh ดูนะครับว่า วิทยุมาหรือยัง เห็นไหมครับ วิทยุมาแล้วครับ อันนี้คือเราก็แปะเว็บไซต์ของเรา พื้นที่มันน้อยนะครับ ทีนี้ เราจะทำไงดีใช่ไหมครับ มาแล้วครับ วิทยุมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำไงเราจะแต่งโค้ดเนาะ เราสามารถไปเอาตัวหนังสือที่คำว่าออนไลน์มาเนาะ มาใส่ เราจะทำไงแล้วก็ไปหาดู เว็บไซต์ไหนมี ทีนี้เราก็ ไปหา search Google ดูนะครับ เราก็ไปหาโลโก้คำว่าออนไลน์นะฮะ เป็นภาษาอังกฤษ on air ก็ได้ฮะ on air ดีกว่าเนาะ ค้นหารูป on air ค้นหารูป on air นะครับ อันไหนสวยดีใช่ไหมครับ แล้วก็เอาตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ลองเอาตัวนี้ดูนะ กดบันทึกภาพเป็น กดบันทึกนะครับ save นะครับ save เรียบร้อยนะคำว่า on air นะครับ save เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ครับ เราแก้ไขเข้ามาที่หน้านี้อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะเอารูปภาพมาวางไว้บนข้างบนนี้นะครับ เรากดก็ใส่รูปภาพ แล้วก็มาอัปโหลดขึ้นนะครับ อัพไฟล์ที่เรามาเมื่อกี้นี้ครับ มาเรียบร้อยแล้ว แล้วกด Open นะครับ แล้วกดอัปโหลดขึ้นมา มาแล้วครับ แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปในเนื้อหา ทีนี้เราก็สามารถย่อขยายรูปภาพได้นะครับ เลือกใหญ่ตามใจชอบนะครับ เราทำไงให้จะให้ วิทยุเราอยู่ข้างล่างนะเรากดชิปค้างไว้แล้วกด Enter 1 ครั้งนะครับ วิทยุของเราก็อยู่ด้านข้างแล้วนะครับ ทีนี้ก็เอาภาพนี้ย่อขยายให้มัน ได้นะครับ ย่อขยายคำว่า on air ให้เท่ากับกรอบวิทยุของเรานะครับ มันจะได้สวยงามนะครับ ย่อขยาย กดบันทึกเลยครับ กดบันทึกเรียบร้อยแล้ว กด F5 refresh นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือวิทยุของเรา เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ฟัง วิทยุดังเรียบร้อยแล้วนะครับกำลัง on air อยู่ ทีนี้ เอ๊ะภาพไม่ค่อยสวยนะครับ ก็คือเราสามารถปรับตัวนี้ได้ไหมลองไปปรับดูให้มันเท่ากับวิทยุเนาะจะได้ดูสวยงามนะครับเรามาที่แก้ไข มาที่เทียบไขเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูโค้ด HTML คลิกตรง HTML นะครับ รูปภาพขนาดรูปภาพ 252 นะครับ ขนาด 252 สูง 43 แต่ว่าโค้ดวิทยุของเรานะครับ 250 คูณ 50 นะครับ เราก็มาใส่ได้เลยครับ ให้มันเท่ากันเลย อันนี้ก็ 50 นะครับ กดอัปเดตครับ เห็นไหมครับ เท่ากันแล้วนะครับ กดบันทึกเลยนะฮะ มันยังใหญ่อยู่ครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเนาะ <laughs> คำว่า on air มันยัง โลโก้มันยังใหญ่อยู่ คุณผู้ฟังหาวิธีปรับเอาแล้วกันนะครับ ครับ ที่จริงผมก็ การจัดการหลังเว็บไซต์ แล้วก็เอาโค้ดไปแปะ ตามเว็บไซต์ของท่านนะครับ ตามบล็อกของท่าน ผมก็มีนะครับ ก็คือ เราสมัครครั้งแรก นะครับ เราต้องไปเข้าในตรงนี้ เปิดตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเนาะ ทดสอบโค้ด HTML เพื่อที่จะเราหาโค้ดได้ง่ายๆ บางคนหาง่ายมากเลยครับ บางคนก็หา บางคนมีแบบ หาทุกวันก็จะหาง่าย บางคนก็หายากนะครับ คลิกตรงนี้ครับ ง่ายๆแค่นั้นเอง ดูรหัสต้นฉบับ ดู source code เขานะครับ รหัสนามสกุล iframe นะครับ คุณผู้ฟัง ก็คือมันจะมีอยู่ Object กับ iframe เนาะ ถ้าเป็นของ Joomla เขาจะ clean up iframe นะครับ ถ้ามี iframe แต่ว่าเราต้องไปตั้งหลังเว็บไซต์ของเราก่อนให้มัน ลบคำว่า iframe ออกนะครับ อยู่ตรงการจัดการของโปรแกรม Joomla เนาะ คือเขาจะ clean up clean up ก็คือถ้าเอาโค้ดของ iframe มาลง มันจะ clean up โดยอัตโนมัติก็คือเคลียร์ออกไปเลย ก็คือไม่ให้แสดงละอะไรเงี้ยครับ คือ Joomla เขาจะป้องกันตัวเอง การเขียนสคริปต์ทับ อย่างมีแฮกเกอร์เนาะ เอาสคริปต์มาวางแล้วมีลูกค้าเขา คลิกเข้าไปก็โดนไวรัสอะไรเงี้ยครับ มี pop-up ต่างๆ มาเต็มเลยครับ เต็มหน้าเว็บไซต์ของเรามันรกไปเลยอะไรเงี้ยครับ ก็คือเขาจะ clean up ไว้ก่อน ทีนี้ คือเขาจะใช้วิธีแบบ Object นะครับ ครับ ผมก็มีแค่นี้นะครับ เทปที่ 2 ขอบคุณมากนะครับ ติชมได้นะครับ พบกับผมได้ถัดไปก็คือเทปต่อไปนะครับ ทำวิทยุออนไลน์เทปต่อไปครับ สวัสดีครับ